ธรรมะจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปดูที่อื่นหรอกดูที่ตัวเราเนี่ยแหละ นะ หลวงตาเคยพูดว่ากายคตาสติเห็นไหม ภาษาบาลีว่ากายคตาสติมีสติอยู่ในกาย กายกายะตัวนี้กายตัวนี้หมายถึงลมนะ ลมเข้าลมออกลมหายใจเราเนี่ยเรียกว่ากายกายในกาย มีสติอยู่ในลมนี่แหละเรียกว่ามีสติอยู่ในกายเฮาพันเอาสติมาไว้ใส่แน่แล้วบ่ฮู้ เฮาพันว่ากายที่แท้เพราะว่าพวกนี้อันนี้เขาเรียกรูป ภาษาใช่ไหมรูปเวทนาเป็นขันธ์ห้าตัวหนึ่ง หรือเรียกว่าธาตุสี่ นะ กายเนี่ยหมายถึง ลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่ากาย เห็นบ่ธาตุมีสี่ธาตุ ดินน้ำไฟลม แต่ว่าธาตุน้ำธาตุดินธาตุลม ธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำ ธาตุลมสามธาตุเนี่ย ไม่ขยับแต่ธาตุลมเนี่ยเข้าออกอยู่ตลอดเป็นธาตุเดียวที่ เข้าออกเห็นไหม ถ้าธาตุลมบ่เข้าบ่ออกตาย ตายปวัตตมานังหมุนเวียนธาตุหมุนเวียน สำคัญมากนะลมหายใจเนี่ย